สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าประธานนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้นะฮะและตรงนี้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับดูนี้สามคู่เนี่ยมาจากสามประเทศเลยโดยคู่แรกอยู่ในไทยลีกกันก่อนในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับไปดูขอนแก่นยูไนเต็ดครับที่อันดับสิบสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโปลิสเทโรทีมอันดับแปดโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับขอนแก่นยูไนเต็ดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นในลีโอลีกครับนะครับเอาชนะลพบุรีมาสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางโปลิสเทโรชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเล่นในบอลถ้วยแพ้สิงห์ระฆังทองกาญจนบุรีมาสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับขอนแก่นยูไนเต็ดวันนี้จะมีทางทวินบุตรสมบัติกับทางอิฟสันเมโลในแนวรุกครับส่วนทางโปลิสเทโรจะมีสรวิทย์พานทองอยู่ตรงกลางครับหน้าเป้าจะเป็นทางวูกึนยองนะครับก็ต้องบอกว่าขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่ในช่วงฝืดๆนะครับจะชนะเกมหนึ่งเนี่ยยากยากติดเสมอเหลือเกินช่วงรักเสมอนะฮะต้องมาเจอโปลิสเทโรที่อยู่ในช่วงขาขึ้นครับทีมของโค้ชอ้นนะครับชนะมาสี่จากห้าเกมหลังสุดในลีกนะฮะแม้ว่าเกมเยือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ใจกำลังมาครับผมมองว่า น่าจะเพื่อรักษาโมเมนตัมวันนี้ต้องทำให้ได้ครับโปลิสเทโรผมมองว่าเฉือนน่าจะทำได้ครับคู่นี้ผมมองว่าโปลิสเทโรจะบุกไปชนะขอนแก่นยูไนเต็ดได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเราไปที่ฟุตบอลโลกเกมเปิดสนามกันเลยนะครับในเวลาห้าทุ่มตรงที่กาตาร์นะครับวันนี้กาตาร์เจ้าภาพนะฮะจะเปิดสนามเจอทางเอกวาดอร์โดยที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบแปด เป็นทางกาตาร์เอาชนะเอกวาดอร์สี่ประตูต่อสามในเกมอุ่นเครื่องนะครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับกาตาร์ไม่มีแพ้เลยครับเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดเอาชนะแอลเบเนียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางเอกวาดอร์ชนะหนึ่งเสมอสี่ครับโหต่างกันเลยนะฮะเกมล่าสุดเสมอทางอิรักศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้กาตาร์คู่หน้าจะเป็นทางอากรามอาฟิฟกับทางอัลโมเอสอาลีนะฮะส่วนทางเอกวาดอร์จะมีทางเอเนอร์วาเลนเซียกับทางไมเคิลเอสตราดาในแนวรุกเหมือนกันครับก็ต้องบอกว่ากาตาร์ทีมนี้อุ่นเครื่องค่อนข้างจะดีก่อนถึงทัวร์นาเมนต์เนี่ยอุ่นเครื่องดีมากๆนะครับห้าเกมหลังสุดไม่มีแพ้เลยนะครับแล้วก็เสียงเชียร์ในสนามเนี่ยน่าจะยิ่งเพิ่มพลังให้พวกเขาดีขึ้นไปอีกหลายเปอร์เซ็นต์ครับส่วนทางเอกวาดอร์ฟอร์มแปลกๆนะครับก่อนจะเข้าทัวร์นาเมนต์เนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ มาสามเกมติดๆกับทีมในเอเชียเนี่ยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้เอกวาดอร์ทีมรุกเกมรุกก็ดูท่าทางจะไม่มีทีเด็ดอะไรเลยเจอกับทีมในเอเชียก็เอาไม่ค่อยลงด้วยเพราะฉะนั้นดูแล้ว เลือกคู่นี้นะผมขอเลือกเจ้าภาพดีกว่าครับผมมองว่าอย่างน้อยกาตาร์จะไม่แพ้แล้วผมมองว่าดีพอจะเปิดสนามเอาชนะเอกวาดอร์ประเดิมได้ก่อนเลยด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่สุดท้ายไปที่บอลอุ่นเครื่องในยุโรปกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูออสเตรียครับ วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอิตาลีครับเดี๋ยวคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับออสเตรียชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะอันดอร่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนอิตาลีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะแอลเบเนียมาสามประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับออสเตรียเนี่ยจะมีทางคริสตอฟบอมการ์เนอร์นะครับตรงกลางนะครับหน้าเป้าจะเป็นมาโคอานาโตวิชครับส่วนทางอิตาลีจะมีทางจานโคโมรัสปาโดรีครับ ปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางวินเชนโซกริโฟครับก็จะบอกว่าออสเตรียเนี่ยขุมกำลังค่อนข้างดีเลยนะครับชุดปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ระบบของลาฟลังนิกเนี่ยอดีตโค้ชยูไนเต็ดนะครับก็ดูติดตั้งไปแล้วค่อนข้างจะ work ด้วยครับต้องมาเจออิตาลีที่คุณภาพทีมต้องบอกว่าสูงกว่าอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ขุมกำลังชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาของมันชินี่นะฮะเพราะฉะนั้นผมผมมองว่าคู่นี้อิตาลีมาเป็นทีมเยือนก็เล่นไม่ค่อยดีด้วยผมยังเชื่อในความเหนียวแน่นของออสเตรียนะช่วงหลังๆทำได้ค่อนข้างดีแล้วอย่างน้อยผมมองว่าวันนี้ออสเตรียจะยันได้ครับคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกในไทยลีกครับขอนแก่นยูไนเต็ดจะเปิดบ้านแพ้กับทางโปลิสเทโร หนึ่งสอง ครับคู่ที่สองฟุตบอลโลกเกมเปิดสนามที่กาตาร์กาตาร์เจ้าภาพครับจะเปิดบ้านเอาชนะเอกวาดอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ประเดิมสามแต้มครับและคู่สุดท้ายอุ่นเครื่องในยุโรปออสเตรียครับจะเปิดบ้านเสมอกับทางอิตาลีหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ